พี่น้องมาหลังจากเฮาอะนะต้มน้ำซุปใส่ตีนไก่ใส่ยางเยี่ยมห้อยเฮามาเบิ่งนี่ฟดแล้วจ้าหม้อ เชชวนเฮาฟดแล้ว หลังจากหม้อฟดนี่เฮาบ่ฟ้าวขะโลนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจะเอาหัวละพาลง หัวละพาลงดับข้าวนี่นี่นั่น ดับข้าวจ้า สวยๆมาเด้อพะยาเด้อ เดี๋ยวเฮาสิมาซีมน้ำซุปก่อน ว่ามันสิเป็นรสชาติจังไดเพราะว่าเฮายังบ่ทันซีมเดี๋ยวซีมก่อนเด้อ อร่อยอยู่นะ แซ่บอยู่จ้า มันหยัง มาจ้าพี่น้องเสร็จแล้วอันนี้พักล้างสะอาดแล้วเด้อ ปลาน้ำคลองอันนี้นะปลาน้ำคลองเขามาขายก็ได้ซื้อ มากินแซ่บๆมากินนำกันพี่น้อง
ใกล้ๆเนี่ย เงินมาเงินมาสั่งผากเงินไว้น้ำปูนี่แล้วเนาะมึงก็เลย
มาจ้ามาจ้าพี่น้อง กินเสสวน ให้แม่จับกล้องให้
แม่มันจะไปน้ำผัวใหม่
กล้อง
เสียสวนปลาจุ่ม
จุ่มปลาน้ำของ
จุ่มปลา
จักปลาพี่จะเขาเอิ้นปลาพี่จะฮะ ปลาบึกเออแม่จะบอกปลาบึกน้ำของ
ปลาบึกกันหนัง
ปลาหนังพี่น้องปลาหนังส่วนไหนเขาเอิ้นนะ
ปลาเพาะปลาย่างปลาเอียง
เต้าหู้เรือจะมือก่อนมาได้นี่นะ
เห็นเหลือตัวมันอยู่
เฮาบ่ได้กินจงเมียนแผ่นหนึงกินบ่หมด อย่ามาอย่ามาใกล้ๆเด้อตากล้องเอ้ย ใส่ตากล้องแม่อย่ามาใกล้ๆนะแม่ ใส่แม่เจ้าของมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาของซุมขึ้นถิ่มเลยบ่ค่อยเก็บ
ก็ได้ดังก็ลง
เป้เลย
บอกเควินกับโบหูเลย
มันเป้ไปแล้ว
โคมเคมมันจะใส่แหละ
โคมอยู่แล้ววันนี้
คือว่าไปใต้อยู่ห้องหมอโอ้โห
เอ้าโคมไม่ใช่โคมไม่ได้เห็น
คือมากับคือโบเห็น
เห็นแต่เกิบ
นางเอาลงไปเอานะ
เอาจะดิ้นนะจะบีบอยู่
แม่
อ้าว ตายเลยโคมราคาตั้ง500-600
เอานะเอากินก่อนเราจะเอา ร่อนยัง
ได้อยู่บ่ละค่อย
หูหักใส่ นางเหยียดแข้งเหยียดขาตัวว่ะ
อืม
เหยียดเอ้าเข่งนะ
ให้มันมีแห้ง
กินแม่
อืม
เป็นไปจางโผพี่
เอาลงมาแล้วมิ้นเออไปที่ตัวมา
เอาแล้วยังกันอยู่เจ้าก็มาใกล้เบิกใกล้ๆก็มี
ก็
ยับมาใกล้ๆดีกว่ากล้องนะมาถ่ายเอามาซูมมันนะ
เอ้าจะนำสิออกทางเก่า
เจวินโคมมาปลาดิลูก โคมดิจะบีบของไผ่เมื่อคืนนี่จ้ะ
ก็ของเจ้าแหละ
บ่เห็น
จะเก็บเมียมันอยู่ตรงไหนแต่บัด
ในท้องเครื่องบ่มี
แซ่บพี่เราเด้อ กินเนี่ยนะมือฝนตกนี่แหละแซ่บ
อ้าวมีอะไรบัด
ไหวแล้วอาตู
ยังลูก ปัดอีไปล่ะ
แซ่บอยู่เนาะ
บีบเลยว่า
น้ำมันจางบ่จางกับน้ำปลาใส่ได้ ผักแจ่วเห็ดเทียบแล้วเห็ดแจ่วนะเห็ดเผือก
บ่เห็นนะโคมค่ะ
โอ้แม่รู้แล้วก็แม่เดียว
แถวนี้บอกนั่น เดี๋ยวก็เพิ่มอยู่ตรงนี้ เป็นที่มีตลาด
มันฮ้อนกะ
คล้ายๆจะยืนบาง
โอ้ย ไงเลย
ไปนั่งกับแฟนน้องพอนะ เอามาดูมั้ย ทางนี้กินเสชวนทางนั้นนั่งย่างพี่น้องคุณแม่ กินมาทางนั้นนั่งย่างเจ้าเอ้ย นั่งย่าง
ทั้งย่างกับทั้งกิน
เป็นผู้สาวได้แม่
มันจะเจอลูกหลอกลูกลงนี่จะนะบอไซ
บ่ซื้อฮอตขาตั้งกล้องแม่
บ่ซื้อแล้วไปถือ
บ่
มันบดถือใส่บ่อรถแต่เก้า
แต่เก่าจะบอรถ
ใส่บ่อรถมา
ลืมแล้วกับบ่เอา บอกว่าบอกกินตอนกินน้ำแม่กินผัก
ไป บ่
ผักเสือกเลย
จะนำมันสิเคาะท้องเคาะใส่
เอาเป็นหยังเจ้าคิดบ่ได้บ่
มันคือปลาดุกแล้วค่อยกินบ่ได้จักอย่าง
มันเห็นกินให้ลูกมั้ย เฮ็ดแล้วนะเลยนักแต่น้อยเฮ็ดเพื่ออุ้ยพักอุ้ยอย่างนี้
ใส่อย่างแน่นี่
ใส่น้ำตาลแป้งนัวซีอิ๊วน้ำปลาซอสหอย พอแล้วนะ
พวกนี้มันคิดยักคู่มือนะเขาเฮ็ดฮะจักเขากิน
กันหมักนะใส่เต้าหื้นนะอีกซองหนึ่งนะแซ่บเต้าหื้นนะ
มื้อนั้นก็ลงมากินเพิ่นว่าบ่เอามื้อให้แม่กินแม่ถ่าอยู่จักแม่นไปซังแล้วบ่ได้กินเลยกู
ลืมลืม
โอ้ยกูแล้วกูเครียดอยู่กูว่าเออเขาว่าเขาถูกเลขเขาไปซื้อกินเซยแล้วเขาบ่มาให้กูกิน
เห็นให้ลูกมึงด้วย
พากันนั่งกินไปกินมาแบบกินหมดแบบอ้าวลืมอีเมะบาทเม
บ่เทิกล่าจนว่าให้ว่าแม่ป้าเอ้ยคือบ่มาเจ้ากินข้าวแล้วแม่บ่แล้วบ่ได้กินแล้วกูถ่าเขาอยู่ว่ะ
เฮ็ดหยัง
เนี่ยก็ไปกินคนดี
เอามือนั่นแหละจุเพิ่นลงมาเฮ็ด
นี่ก็ เอาไว้ก็ว่าก็เนาะ บ่กินก็ยังอยากให้กินแต่นี่ก็ไปกินนี่ก่อน
เงินถึงเลขก็ซื้อแฟบมาเด
เควิน้เด้เห็นอะไรเควินแม่
ซื้อหน้าทาผิวให้อันเด
โอ๊ยกิน้ได้จังกิน
ทาผิวก็99,000เลย
ครีมอาบน้ำที่สั่งค่ะ
เดี๋ยวจะเอาอีกบ่
นี่เป็นไร
เว้นเขาได้เพิ่นก็บ่เอามาให้คนจะ
เดี๋ยวกินอยู่
ทูแขวจะหน่อย
บ่ว่ามันสอบกินแม่มันเย็นน่ะจะให้มัน
สั่งเว้นอีก
เอาบอลลอนนี่ เอาก็เอาลงให้ถึงเจ้าเด้อขอยบ่ได้กินนะบ่ได้ค่อยกินได้เสร็จนะกินแต่มีและส่วนหลาย
ไอ้บ่
อีกตีมาให้มันนะ
ร่อนมันต้มแซ่บได้นี่ฮะตอนใส่นี่ฮะ
นี่ไง
ตักลงเลย
กับเอาเต้าหู้มาเนี่ย
แฟนเต้าหู้เขาก็ยังหมัก
มันมักเต้าหู้นะคะ
เห็นอยู่บ่พี่น้องมันเป็นไก่โพดบ่จักฮะ
เห็นนะ
ใจในยูทูบเราซูมนะฮะ
บ่อยากนำกับบ่จัก ไก่โพด
มันยังจนสิบเห็นนหัว
บ่เห็นหัวบ่
เออ
ป้าบ่เห็นคนจ้ะแม่
ฮะ
บ่เห็นคนบ่
เห็น
เออแล้วถอยออกมาอีกแม่หนึ่งฮะเออเดี๋ยว
นะพี่น้องมา
เคยกัน
ตากล้องพี่น้องเอ้ย ใส่แม่
ตายังบ่เห็น
กินอันนี้บ่เปลืองมาได้เนาะ
อืม
มันมีผักมีหยังอิ่มไว
เสียผ่าน
หมอมันปวดตลอดเลยใช่ไหมเนาะ
เผื่อมอนั่นเนาะ
เออ
มอซึ่งมากิน
โอ้นะ เอาพ่อนั่นน้อยใส่สั่งให้ บีบะดิโบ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 เกี่ยวหาปุ่มหมอเลยโอ้ โคตรจนมาอันแผ่นอันนะนะจนสิเปื่อย
เออมน เออมนก็บ่ได้ลูกเลยเออมนน่ะโอ้ยอยากได้ก็บ่ได้ปะ
อยากได้คือบ่ลองเอาลูกเขาไปเลี้ยงลองเบิ่ง
เอาไปยังเถ่าแล้ว เถ่าแล้วบ่เอากระยา
อืมแล้วลูกเขาไปเลี้ยงให้จักแล้ว
โอ้ยเขาก็อยากได้เนาะตักน้ำตักในคือก็สร้างเว้า
คุณใด
แม่
เอา
โอ้
นโตมีแหละ
เย็นนะแม่มดหรอบ่ ชุบเย็นนะน้ำ
ก็เลี้ยงบักเควินกับอีน้ำทิพย์นี่แหละก็พอแล้วตอนนั้นก็ยังบ่ได้มีให้เข้า
อืมทำดู อย่าเอาหน้ากระดูกแล้วก็นอกออกนอก
เอาไว้น้อย
ชูกองว่าหนนามาให้มาสอนนั่นแหละกินและถิ่มทั่วที่
เออ กินได้หนึ่งถึงจะพอมีแหง
สิเอาเมื่อให้อัน
ไม่ได้กินหลายดอก
อี ปีโป้กินอยู่เฮือน
พอมีแหง
ยามีแหง
เรือมีแหง
กินแล้วก็สิตาย
อืม
ตายคัน
กินแล้วก็สิตาย
พวงละบาท
ให้กว่าเอ้ยฝนตกกันเจ้าเด้อ
จัก
บ่ช่วงได้
นาทีแหละแม่เมื่อยแล้วก็ว่าง
มันเป็นบ้านะ
นอนได้เนาะ
ฝนตกกันไป
มันสิบ้าเด้อ
อืม
ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้ผมว่า
บ่เรื่อง
ขนาดนี้คน
นอนแล้วเมื่ออื่นก็ไปเรียน
หากก็ได้หกนึงเนาะโจหากก็ได้เจ็ดนะ
อืม
อืม มันก็ย่างได้อยู่
พี่ดาว่าจะไปไทยมันเกิดสงครามเนาะ
เออกูก็ว่าสิไปอยู่กูย้านอยู่
ตายแล้วบ่อยากจักสิไปไสบัดนี้โอ๊ย
แต่มันสิล่มเป็นทะเลอะไรจังหน่อยค่ะช่วยไปในสิได้
อยากลง เออเขาอยากไปนั่นแหละยาแหละมันตาย เออจะไปเห็นหน้าลูก
จันจังไม่ได้ก็สิตายอยู่ ตายไปตายซ่า
อืม ความตาย
นี่บัดเจ็บ
หายคอสะบัดงาม อายุได้หลาย
ไปแล้วมันไปซื้อเนาะอาจารย์
ตกแท้ตกว่าคนนี่ก็ป้าดเถอะ
ยามดำมานะจะบีบน้ำใส่
อืม
โอ้ ถูกกะละมัง
เฮ็ดบ่ละนายอยู่นะ เฮ็ดบ่หา
อืมน้ำท่วม
เออ
เออ มันแห้งเลิงคักซ้ำอันค่ะ
เหลือประมาณ2 ไร่ปลายเดียว
บ่ได้ทางหลังเพื่อนน่ะไหน
บ่
พวก
ท่วม
คือบ่เฮ็ดละเพราะว่ามันไปเฮ็ด
อยากบ่แม่
แม่บ่อยากบ่
เอาเว้านะแม่
หน้างามขนาดปีนี้
หืม
บรรยายนะแม่จังกะ
บอกอยู่ว่าบ่พร้าวเฮ็ดบ่พร้าวเฮ็ดไปเออชนมาถ่ายไปฝาก ใส่ยาฆ่าหอยมันเฮ็ดเลยตื่นสมาพวกเขาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวว่าบ้านไว้โลด
โอ้ยจะได้
นะ
เฮ็ดหน้าได้จ้ะ
นะ เมื่อกินตรงนั้นน่ะ
ฮะ
น้ำมันกินบ่
อะอย่าง
ตะกี้ก็คือกิน
บ่น้ำนะบ่กินบ่เพิ่น
อันนี้ บอก
ตอนดองโกเนี่ยยังกิน
โอ้ยกินน้ำเปล่ากินเอาสังคม
ตอนนี้บ่กิน
อยากที่คุยกันมาแต่
ไม่ว่า
อยากไป
อิ่มไม่ไหวได้กินนี่ได้ อิ่มไปเด้
อืมก็อยากไว้
เต้ารู้เต้าหู้
แต่เพิ่ง
เยอะเผื่อคุยเจคุยพักอยู่นี่ นั่นแหละ
เอามา คนบ่เคยมา จะทำไมกินปูกระ
คุยอะไร
ที่สองค่ะ
ฝนก็ตกแท้ตกว่าพี่น้องเอ้ย
ก็ซื้ออะไรไปสักอย่าง
บ้านที่เจ้าเป็นคือกันบ่ มันมีแต่บ้านตะข่อยแม่เนาะ พายุพายุยังเกาะ ทำงาน หรืออีงานวะ
เอา นิพานิพานี่แหละ
ทำแดง
อืมครับ
มาใหม่อีกบ่
จะพายุพี่จังอีงาน
ได้มาแต่ใส่อยู่ในบาท
เอาเอาไป
เอากับเขาเบา
พอลง
นะนิพา อิหยังชื่อเพิ่นนะพายุอันนี้นะ มาลูกใหม่อีก
โอเคเพราะแก้วแก้วมันไปเปิดเพลงบ่
อยู่เฮือน เอาแวะเบิ่งหลานค่ะ
จะคนแหละ
ไม่เชื่อ คนเดียว
เออ ง่ายเลยเนาะ ตอนพอจะเจียนเราได้เนาะ
ไล่เลี่ยกันแล้ว
บ่แล้วเราก่อนแล้ว
5 ปีบ่6 ปีบ่
6 ปีได้
อืม
6 ปีบ่ไอ้เพื่อน
ตอนไหนน้ำทิพย์
อืม
ไปน่ะส่งสการพอแล้วน้ำทิพย์ยังไม่ได้เกิดยังไม่ได้อยู่ในท้องซ้ำ
เออ
เออเอ็มเพื่อนจน
เกิดเดือนเดียวกับเควิน
6-7 เดือนแล้วเออ
เดือน5คือกันแต่วันที่บ่
อืม คนเดียว
วันที่อีหยังเนาะ เรียนมาเจอแอมเทืองน่ะ
ไปเลย
เอ็มเพื่อนคนละปี
ปีเดียวเดือน
บอกคนละปีเควินได้ปีหนึ่งแล้วกลับมาปีต่อมาแล้วแม่นมันเควินได้ปีหนึ่งแล้วมันเกิด
เออ แต่หาเดือนเดียวหาเดือนเดียวกันเดือน5คือกัน
อืม มันรู้เควินปีหนึ่ง
นี่แหละบ่มีลูกมันมีลูกแล้วก็เมื่อย
เดี๋ยวเควินไปเดี๋ยวนี้ที่ได้เควิน
มีเงินก็เอาบ่อยู่ความขี้ดื้อของเขานะ
ไอเพียง
เรียกเอาเควิน
ใครเนี่ยแต่มันยังซ้ำนี่เนาะกินแต่ขนมเป็นเนาะแกยังใส่เงินบ่เป็นขนาดไปโรงเรียนยังแม่จะให้เงินค่ะแหละลูก ให้เงินค่อยนะแม่
เควิน เควินก็คือกันถาม มื้อนั้นแม่เฒ่าไปส่งกันยังว่า
น้ำทิพย์นะ เทื่อละ5เทื่อละ10,000 ไหน
บ่ได้ให้ลาว่าแม่เฒ่าจกให้อีก
ก็เอาให้มันตัวไม่เท่าอีกแล้วก็ได้
<laughs> หัวหมอคือหยังนี่
เออ
ยังเอานำแม่เฒ่าอีกบ่ได้ให้ลาว่า
มากับว่ามาสไลเดอร์เปิดอยู่ในบัตรนะว่าคอยไปคอขึ้นว่ะ
คู่มือ
คอยคอขึ้นคอยบ่มีเงินว่ะ
มือนะเขาแถมให้สุเพิ่นสุเพิ่นบ่มีเงินอยู่ไปซองไอ้น้อง
คุณอ่ะ
เฮ็ดเว้ากระเตะเข่าว่าเควินกระโพดดอกว่าลูกว่ะ
เอ้าคอยจ่ายให้ขึ้นสไลเดอร์แล้วก็ขี่รถซิ่งไปตัวแม่อีว่าบ่ได้ขึ้น
อืม
ขอขึ้นแน่
เราตื้มให้พอบ่เคยตื้มให้ไผตื้มให้ลูกเจ้าผู้เดียวหอบหนึ่งขั้นหนึ่งเราเอาให้
ขอขึ้นแน่ขอข่อยขึ้นแน่ข่อยบ่มีเงินวะ
<laughs>
อ่า
แล้วเลยแล้วเลยอันนั้นเขาก็ว่าเออขึ้นก็ขึ้น
เขาให้แถมแล้วว่าแถมคันหนึ่งแล้วลงกูมือเนี่ย
อาจจะที่จะได้เอาเด็กน้อย
เอา
มือละ 85,000
มาใช้แม่เจ้า
แม่เฒ่าไป
ของไอ้น้องก็
แม่
มื้อนั้นก็ยัง
50 สไลเดอร์
น้ำเขาบ่ได้กินได้เด้อเขาเอาน้ำมันอันนั้นพุ่น
รถซิ่งก็คันละ 25 เขาจ่ายเมี่ยนเรียบร้อยแม่คนละตุก
เออ
เขาลงไปแต่เถื่อเอาน้ำคนละตุก่เด้อลูก
บ เอาอีกจากน้ำพี่สัง ราคาแพงอะนะฮะ
10,000เมดกระป๋องเขาก็ซื้อ ตุก10,000เมด เขาจ่ายมาเหี่ยมห้อยคนละตุกเด้ออยู่แหละดินฮ้อนๆแล้วลงมาเอาเด้อ ลงคู่มือ ไรเดอร์อะไรกะ
ฝนตกเลยเขาก็ตกคือกันนั่นละ
สไลเดอร์รถซิ่งได้ส่วนหลาย
อืม
สไลเดอร์มันผลิตมืดมือรถซิ่งกะติ้งมืดไฟแล้วพาให้จอดซื้อใหม่อีก
ครับแล้วก็หักสมองหมดเลย
เพราะเขาก็บ่มีทางหาเนาะมันแต่เก่าเพราะว่าเฮ็ดอยู่คิวรถคราวนี้เขาคือว่า
อยู่นั่นเด้อยู่ตลาดกลางคืนน่ะเด้
ข้าวเสาแพงหมดจัก
อยู่ตลาดกลางคืนก็จะคืนนึง
ข้าวเสาแพงเนาะเรื่องข้าวเสาแพง
มันแพง
อันนี้เพิ่นเอาแต่สิให้เพิ่นในวัด
ค่าน้ำค่าไฟ
20,000ก็ได้20,000ตัว15 นาที15 นาทีก็บ่ฮอดครับ
มันเหนื่อยในตลาดไปแล้วเดี๋ยวมัน เขาแถว
ซื้อเลขเด้อเด้เลขรถหันแล้วมาไกล
โบเขาบอกว่า บอก
<laughs>
ส่วนก่อนมันมา40ปกติมันจะไปกับปู่
อืม
มันไปเหล็กกลวย มีกระปูอ่ะนี่
โอ้ยยังไง
เอาอีหลีใด
เด้ป้ายรถก็เจนเด้
เมื่ออันตัวหมอปลาไปสูตรอันนะฮะ
เมื่อกี้นี่คนคือมันสิมาถ่ายนึงมันไปถ่ายเก่า
มันออก371บ่ตัวหมอปลาไปอะนะ ไปลำ เขาข่าวซื้ออยู่ตรงนี้เขารูปอยู่เลขตรงนี้ เลขหมอปลาหมอปลา
มื้อวันที่หยัง27เนาะ
เลขของเขาคือว่า 1
27 26วันเสาร์27วันอาทิตย์
371
โอ้ยเงินเดือนจะมาได้จะออก
ที่10พู้นแหล้ว
วันที่10 6เก็บเบียก 40มื้อก่อน
โอ้ยเงินเดือนเดือนแรกของข่อยได้นี่ได้
แซ่บหลายพี่น้องกินนำกันหลายคนแซ่บเข้ากับบรรยากาศฝนตก
แล้วก็ตัดเอา
ก็ตั้งศูนย์ใหม่แล้วบัด
น้องเพิ่นมาแต่เวียงจันทน์ผู้ใดเพิ่นมาแวะมาเยี่ยมอ้ายเพิ่นรถเกาะ ก็เลยพากันกินจุ่ม ปลาแล้วเพิ่นซื้อแล้วคอยเฮ็ดให้ทุกคนกิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
อีนางสบายดีเหรอบ่อีนาง